ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด โอกาสสังหารในป่า ในพริบตาเดียวกระบี่วายุโปรยก็ปรากฏขึ้นมาในมือของเจี้ยนเฉิน ในตอนต่อมาปราณกระบี่ปริมาณมากมายมหาศาลก็เริ่มลอยอยู่รอบๆกระบี่ทำให้กระบี่ดูพร่ามัวมันแยกออกมาจากมือของเจี้ยนเฉิน และกลายเป็นลำแสงสีเงินที่พุ่งไปที่ขวานของเทียนซ่งหลีด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ชิง กระบี่วายุโปรยและขวานปะทะกันอีกครั้งและทำให้เกิดเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นมาหลังจากที่จะโจมตีไปปราณกระบี่ปริมาณมากที่อยู่บนกระบี่วายุโปรยและพลังเซียนธาตุดินที่อยู่บนขวานก็เริ่มผลักดันกัน จากนั้นก็เกิดคลื่นกระแทกใหญ่กระจายออกไปโดยมีจุดที่อาวุธปะทะกันเป็นศูนย์กลาง เจี้ยนเฉินกระเด็นไปจากแรงกระแทกนี้ กระบี่วายุโปรยระเบิดถอยหลังมาก่อนที่จะหยุดอย่างช้าๆมันหยุดอยู่ห่างสิบเมตรจากที่ที่มันเคยอยู่มันเริ่มสั่นอย่างแรงก่อนที่จะมีคลื่นปราณกระบี่อีกชุดคลุมกระบี่เอาไว้แอและมันก็พุ่งออกไปอีกครั้ง วูซอ อัญญประกาศคู่ ในตอนนี้กระบี่วายุโปรยก็เหมือนกับมีจิตใจเป็นของตัวเอง มันส่งเสียงบาดอากาศในตอนที่มันบินไปที่เทียนซ่งหลีอีกครั้งอย่างไม่ชักช้า เมื่อเห็นกระบี่วายุโปรยกำลังตรงมาที่คอของเขา เทียนซ่งหลีก็เบี่ยงคอหลบแม้ว่ากระบี่วายุโปรยจะแค่เฉียดคอของเขา แต่ปราณกระบี่บนกระบี่ก็ทิ้งรอยแผลเล็กๆไว้บนคอของเขา เจี้ยนเฉินร้องเสียดายออกมาอย่างไม่รู้ตัวเมื่อคิดถึงโอกาสอันดีและเทียนซ่งหลีก็หลบมันได้อย่างไม่คาดคิด เขาไม่ได้ขลาดกลัวและใช้พลังจิตวิญญาณในการควบคุมกระบี่วายุโปรย เขาสั่งให้มันบินไปที่เทียนซ่งหลีอีกครั้ง เมื่อเห็นกระบี่วายุโปรยกำลังบินมาด้วยตัวของมันเองกลางอากาศ เทียนซ่งหลีกอดไม่ได้ที่จะร้องออกมาอย่างประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อนี้ นี่มันลูกเล่นอะไรกันอาวุธเซียนเคลื่อนที่ด้วยตัวของมันเอง มันบินเองได้เร็วอย่างนั้นได้อย่างไร เทียนซ่งหลีถามตัวเองอย่างประหลาดใจ ไม่ว่าเขาจะมองมันยังไงเขาก็ไม่เข้าใจนี่เป็นอะไรที่เหนือขอบเขตความรู้ของเขา ภายใต้การควบคุมของเจี้ยนเฉินกระบี่ก็พุ่งไปทางเทียนซ่งหลีอีกครั้ง เทียนซ่งหลีตะโกนออกมาดังในขณะที่พลังเซียนธาตุดินก็ปลดปล่อยออกมาจากร่างของเขาก่อนที่จะรวมอยู่ที่ร่างของเขาเหมือนชุดเกราะ เขายกอาวุธเซียนของเขาขึ้นมาและส่งมันไปที่กระบี่วายุโปรย เจี้ยนเฉินคิดแล้วกระบี่วายุโปรยก็เลี่ยงการโจมตีของเทียนซ่งหลีด้วยการหลบไปด้านข้าง แต่เพราะความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินที่แตกต่างจากเทียนซ่งหลีมาก แม้ว่าจิตวิญญาณกระบี่ของเขาจะช่วยเพิ่มพลังการโจมตีได้หลายเท่า แต่มันก็ยังไม่พอที่จะทำให้เขาโจมตีโดนเทียนซ่งหลีได้ ในขณะเดียวกันอาวุธเซียนธาตุดินของเทียนซ่งหลีก็กระแทกไปที่พื้น ปัง เสียงดังขึ้นมาในขณะที่ขวานทำดินกระจายออกไปและทำให้เกิดหลุมขึ้นมา กระบี่วายุโปรยบินเป็นวงกลมรอบๆก่อนที่จะตั้งหลักได้และบินไปที่เทียนซ่งหลีอีกครั้งก่อนที่เทียนซ่งหลีจะได้ทันตั้งตัวปลายคมของกระบี่ก็แทงเข้าไปที่ร่างกำยำของเขาปราณกระบี่ที่แหลมคมอย่างเหลือเชื่อปะทะกับร่างกายที่กำยำสุดยอดของเทียนซ่งหลีในขณะที่พลังกำลังต้านกันร่างกายที่ทนทานของเทียนซ่งหลีก็ไม่สามารถทนแรงกดดันได้อีกต่อไปกระบี่วายุโปรยสร้างรูตรงเกราะและแทงเข้าไปในร่างของเขา อย่างไรก็ตามในตอนที่กระบี่วายุโปรยกำลังจะแทงถูกเนื้อของเขาพลังเซียนในร่างของเทียนซ่งหลีก็ป้องกันมันเอาไว้พลังเซียนของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเริ่มที่ดันกระบี่ไปจากร่างของเขา เจี้ยนเฉินขมวดคิ้วเมื่อคิดถึงความลำบากในการสู้กับเทียนซ่งหลีเขาไม่คิดว่าด้วยโอกาสที่ดีแบบนั้นเขาจะยังไม่สามารถสังหารเทียนซ่งหลีได้แม้แต่เขาใช้จิตวิญญาณกระบี่เข้าช่วยเขาก็ทำได้เพียงลดการเคลื่อนไหวของเทียนซ่งหลีเท่านั้นแม้ว่าจะมีโชคแต่เขาก็ไม่สามารถทำอันตรายร้ายแรงได้และถ้าเขาต้องการจะฆ่าเทียนซ่งหลีมันคงยากมากการที่จิตวิญญาณกระบี่กินพลังจิตวิญญาณของเขามากเจี้ยนเฉินก็ไม่สามารถใช้มันได้นาน เมื่อคิดกับตัวเองเจี้ยนเฉินก็ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในช่วงวินาทีกระบี่วายุโปรยก็ลอยกลับมาในมือของเขาก่อนที่จะหายไปจากสายตาอีกครั้งเจี้ยนเฉินไม่ลังเลและเริ่มวิ่งไปทางเทือกเขาสัตว์อสูร เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเขาจำเป็นที่จะต้องหนีเพราะความแข็งแกร่งของเทียนซ่งหลีทำให้การรับมือเขานั้นเป็นเรื่องยากในตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ในการสังหารเขามันจึงดีที่สุดถ้าเขารอจนแข็งแกร่งกว่านี้และกลับมาแก้ปัญหานี้ทีหลัง เทียนซ่งหลีจ้องไปที่เจี้ยนเฉินที่กำลังหนีอย่างมืดมนในขณะที่พลังเซียนธาตุดินที่ล้อมเขาอยู่ก็ค่อยๆถูกดูดกลับเข้าไปในร่างของเขาที่หลังของเขามีแผลเล็กๆที่ค่อยๆย้อมจนเสื้อของเขาเป็นสีแดง หัวหน้าตระกูลอัญประกาศคู่นายท่านอัญประกาศคู่ในตอนนี้เองทหารรับจ้างก็เข้ามาด้านหลังของเทียนซ่งหลีแต่ละคนจ้องไปที่แผลด้านหลังของเทียนซ่งหลีด้วยความตกใจ ไล่ตามมันไปพวกเจ้าจะปล่อยให้มันหนีไม่ได้ เทียนซ่งหลีตะโกนออกมาก่อนที่จะนำกลุ่มทหารรับจ้างไป เจี้ยนเฉินเข้ามาในส่วนหนาทึบของป่าแล้วอย่างไรก็ตามความเร็วในตอนนี้ของเขาช้ากว่าความเร็วปกติของเขามากแค่การหายใจก็เป็นเรื่องลำบากแล้วและในตอนนี้หน้าของเขาก็ซีดลงอย่างรวดเร็วทุกย่างก้าวของเขาเขาสามารถรู้สึกได้ถึงบาดแผลหลายแห่งที่เจ็บปวดและบั่นทอนประสาทสัมผัสของเขาเขาไม่มีเวลาที่จะรักษาแผลดังนั้นเขาจึงทำได้แต่มุ่งมั่นในการวิ่งไปแทนที่จะใช้พลังเซียนธาตุแสงในการรักษาตัวเอง เขาหยุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อพักหายใจเขาหันหัวไปและเห็นเทียนซ่งหลีกำลังไล่ตามมาจากด้านหลังเขาฝืนลุกขึ้นมาและวิ่งไปทางเทือกเขาสัตว์อสูรอีกครั้ง บนทางเจี้ยนเฉินใช้ต้นไม้และหญ้าสูงในการบังร่างของเขาเพื่อที่จะสลัดคนที่ไล่ตามเขาให้หลุดในป่ามันง่ายมากว่าที่จะหลบซ่อนตัวต้นไม้และหญ้าสูงสามารถช่วยสลัดให้คนไล่ตามหลุดไปได้ พวกเขาไล่ตามกันอย่างไม่รู้ตัวมาครึ่งวัน ซึ่งมันคือเวลาเที่ยงวันแล้วในตอนนี้ แดดร้อนแผดเผาถูกบดบังไว้ด้วยท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆ ทำให้พื้นที่รอบๆเขามืดขมุกขมัว เทียนซ่งหลีและกลุ่มทหารรับจ้างกำลังพยายามที่จะแกะรอยเท้าของเจี้ยนเฉินที่ผ่านเข้าไปในเทือกเขาสัตว์อสูร แต่ในท้ายที่สุดเขาก็หาไม่เจอ เทียนซ่งหลีจ้องอย่างโกรธเกรี้ยวไปที่หญ้าสูงรอบๆเขาด้วยท่าทางที่น่ากลัวทันใดนั้นเองเขาก็เอาชิ้นกระดาษออกมาจากเสื้อของเขาแล้วพูด ชิงเดาเอาหมายนี้กลับไปทันทีและจัดกลุ่มมาค้นหาในเทือกเขาสัตว์อสูร ครับนายท่าน หนึ่งในชายในกลุ่มเอาหมายมาจากมือของเทียนซ่งหลีและหายไปจากป่า ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าลอบสังหาร หลังจากที่ทหารรับจ้างคนหนึ่งออกไปพร้อมกับหมายจับแล้ว เทียนซ่งหลีก็โบกมือไปที่คนอื่น หาร่องรอยรอบๆให้ดีๆข้าอยากรู้ว่ามันไปไหน หลังจากที่พลัดหลงกับเจี้ยนเฉิน เทียนซ่งหลีและกลุ่มทหารรับจ้างของเขาก็หวังเพียงพบร่องรอยที่เจี้ยนเฉินทิ้งเอาไว้ แต่นี่เป็นงานที่ยากมาก ในป่าทึบในเทือกเขาสัตว์อสูรเจี้ยนเฉินนั่งลงที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยใบหน้าที่ซีด เขาใช้กระบี่วายุโปรยในการเอาชิ้นส่วนหินในร่างของเขาออกอย่างระมัดระวัง เสื้อของเขาถูกย้อมจนกลายเป็นสีแดงทั้งหมด ในแต่ละครั้งที่ปลายกระบี่วายุโปรยแทงลงไปที่เนื้อของเขา คลื่นความเจ็บปวดใหม่ก็ถาโถมเข้าไปที่เจี้ยนเฉิน ความเจ็บปวดต่อเนื่องได้ทดสอบประสาทของเจี้ยนเฉิน และหน้าผากของเขาก็ชุ่มไปด้วยเหงื่อมากขึ้นทุกขณะ เมื่อหินชิ้นสุดท้ายถูกเอาออกมาจากร่างของเขาแล้ว เจี้ยนเฉินร้องออกมาอย่างโล่งใจในที่สุด เขาทรุดลงไปที่ลำต้นของต้นไม้และสูดลมหายใจเข้าอย่างสงบ หลังจากที่พักสักพักเจี้ยนเฉินก็ตั้งสมาธิในสัมผัสของเขาไปที่รอบๆก่อนที่จะพบว่ามันสงบสุขอีกครั้ง เขานั่งขัดสมาธิและบอลแสงสีขาวก็ค่อยๆเข้ามาล้อมเจี้ยนเฉินเอาไว้มันเริ่มรักษาร่างกายของเจี้ยนเฉิน ในตอนนี้ร่างกายของเจี้ยนเฉินจมอยู่ในแสงสีขาว ถ้ามองจากด้านนอกก็จะเห็นเพียงเส้นร่างของร่างกายของเขารางๆเท่านั้น ครึ่งชั่วยามผ่านไปเจี้ยนเฉินยังคงอยู่ในบอลแสงสีขาวนวลก่อนที่มันจะค่อยๆกระจายหายไปไม่นานหลังจากนั้นก็สามารถเห็นร่างของเขาได้ชัดในบอลแสงนั้น ครั้งนี้หน้าของเจี้ยนเฉินไม่ได้ซีดแล้ว แทนที่กันมันกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม แผลหลายแผลที่เคยอยู่บนร่างของเขาได้หายไปโดยไม่มีรอยแผลเป็นเหลืออยู่เลย อย่างไรก็ตามเจี้ยนเฉินก็ยังไม่หายจากอาการมึนงง เขาเริ่มรวบรวมพลังเซียนที่เขาเสียไปในการที่เขาใช้ไปในการหลบหนี เขาใช้มันไปในปริมาณมากและพลังเซียนในร่างกายของเขาก็เกือบหมด ไม่ใช่เพียงเจี้ยนเฉินอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรที่สัตว์อสูรสามารถมาเจอเขาได้ทุกเมื่อเท่านั้น แต่คนของตระกูลเทียนซ่งอาจจะกำลังหาเขาอยู่ด้วย ดังนั้นทั้งหมดที่เจี้ยนเฉินจะทำได้คือรักษาร่างกายของเขาให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเพื่อที่จะจะสามารถเผชิญกับอันตรายที่เขาอาจจะไปเจอได้ เจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานขนาดไหนเขานั่งอยู่ตำแหน่งเดิมมากว่าสามชั่วยามเพื่อรวบรวมพลังเซียนไม่เพียงแต่ร่างของเขาจะไม่ขยับเท่านั้นตาของก็ไม่เคยลืมขึ้นมาเขาเหมือนพระที่กำลังเข้าฌานและตัดขาดออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ในตอนนี้ที่เขาอยู่ด้านหลังต้นไม้งูพิษตัวผอมเพรียวก็เลื้อยไปหาเจี้ยนเฉินอย่างเงียบๆมันวนรอบต้นไม้แล้วหยุดก่อนที่จะเลื้อยเข้าไปอีกครั้งและไม่นานหลังจากนั้นมันก็อ้าปากเล็กๆของมันขึ้นมา ตอนที่งูอยู่ห่างออกไปไม่ถึงฟุตจากเขาเจี้ยนเฉินที่นั่งขัดสมาธิอยู่ก็ลืมตาขึ้นทันทีตาของเขาเป็นประกายเย็นชาในขณะที่กระบี่วายุโปรยก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือขวาของเขาและแทงไปที่งูด้วยความเร็วสูงมาก ฉึกกระบี่วายุโปรยแทงอย่างแม่นยำไปตรงที่หัวใจด้วยปราณกระบี่จำนวนมากหัวใจของงูก็ถูกทำลาย เขาไม่มองไปที่งูแม้แต่น้อยเขาเก็บกระบี่วายุโปรยกลับเข้าไปในร่างและนั่งลงถัดไปจากต้นไม้เขาหลับตาและพยายามที่จะรวบรวมพลังจิตวิญญาณในขณะที่เขาเข้าฌานเหมือนพระแต่ในความเป็นจริงเขาสำรวจไปรอบๆตลอดในบริเวณที่มีสัตว์อสูรไปไปมามาเขาไม่กล้าประมาทในขณะที่เขากำลังฟื้นฟูพลังเซียน งูยาวสี่หรือห้าฟุตตกลงมาจากลำต้นของต้นไม้เพราะในตอนนี้มันไร้กำลังที่จะขดตัวในตอนที่มันตกลงมามันก็ส่งเสียงขู่ฟ่อก่อนที่จะดิ้นอยู่บนพื้นเล็กน้อยแล้วแน่นิ่งไป หลังจากที่ผ่านไปอีกสองชั่วยามเจี้ยนเฉินก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งและยืนขึ้นไปบนกิ่งไม้เขาเอาเสื้อผ้าอีกชุดออกมาจากเข็มขัดมิติและเปลี่ยนมันเมื่อเห็นว่ามันมืดแล้วเขาก็เริ่มคิดสักพักก่อนที่ตัดสินใจจะออกไปจากที่นี่ เจี้ยนเฉินมองไปรอบๆตัวเขาอย่างระมัดระวังเผื่อว่าตระกูลเทียนซ่งจะอยู่ใกล้ๆในตอนนี้เขาฟื้นตัวจากบาดแผลที่หายดีแล้วและแม้แต่พลังเซียนของเขาก็กลับมาอยู่ในระดับสูงสุดในตอนนี้ที่เขาอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรที่มีภูมิประเทศซับซ้อนเจี้ยนเฉินก็มั่นใจว่าถ้าเขาไปเจอกับพวกเทียนซ่งหลีอีกครั้งเขาก็สามารถล่าถอยได้โดยง่ายไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาอยู่ในพื้นที่เปิด ในตอนนี้เองก็มีเสียงดังกรอบแกรบมาจากด้านหลังในตอนที่เจี้ยนเฉินได้ยินเสียงนั้นหัวใจของเขาก็หยุดเขากระโจนเข้าไปที่พุ่มไม้ใกล้ๆเพื่อซ่อนตัวโดยใช้ใบไม้บัง ไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มชายที่ใส่ชุดขาวก็เข้ามาในสายตา ชีวิตแบบนี้มันเหนื่อยหน่ายจริงๆการที่ให้คนเข้ามาในเทือกเขาสัตว์สูรอเพื่อที่จะตามมาหาคนคนเดียวโดยที่ไม่มีแม้กระทั่งรูปวาดพวกเราจะหาเจอได้อย่างไร หนึ่งในทหารรับจ้างชุดขาวบ่นกับคนอื่นถูกพวกเรายังไม่รู้เลยว่าคนผู้นี้หน้าตาเป็นเช่นไรถ้าพวกเขาเจอกับเขาเข้าพวกเราจะไปรู้ได้อย่างไรว่าใช่คนผู้นี้ ชายวัยกลางคนที่มีหนวดพูดเออพี่น้องข้าพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมหัวหน้าตระกูลถึงต้องการให้พวกเราตามมาหาตัวชายคนนี้มากถึงเพียงนี้ คนผู้นั้นพูดออกมาอย่างสงสัยข้าได้ยินมาว่าชายคนนี้ข้าเทียนซ่งคังเทียนซ่งคังเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลเทียนซ่งของพวกเราเจ้าบอกข้ามาสิถ้าลูกชายของเจ้าถูกฆ่าเจ้าจะโกรธหรือไม่ อัญญประกาศคู่ถ้างั้นมันก็แน่นอนที่หัวหน้าตระกูลอยากจะจับฆาตกรนี้ข้าได้ยินมาว่าตระกูลเทียนซ่งส่งคนมาสามร้อยคนมาที่เทือกเขาสัตว์อสูรนี้ในกลุ่มคนเหล่านี้คนที่อ่อนแอที่สุดเป็นเซียนระดับสูงในขณะที่มีเซียนผู้เชี่ยวชาญประมาณสามสิบคน การที่หัวหน้าตระกูลส่งคนมาที่เทือกเขาสัตว์อสูรมากมายแบบนี้เจ้าคิดว่าพวกเราจะจับฆาตกรได้หรือไม่ เพราะว่าเทือกเขาสัตว์อสูรนั้นใหญ่มากแอละมันก็ยากที่จะบอกได้ว่าชายคนนั้นหนีไปจากที่นี่หรือยัง นั่นก็ไม่แน่หรอกแต่ตามข่าวที่ได้มาฆาตกรได้รับบาดเจ็บสาหัสจากหัวหน้าตระกูลในป่าใหญ่นี้แม้ว่าเขาจะหนีก็คงไปได้ไม่ไกล จุดๆกลุ่มทหารรับจ้างเริ่มพูดคุยกันอย่างเกียจคร้านเหมือนว่าพวกเขามาเดินเล่นไม่ได้มาล่าบางคนในตอนที่ทหารรับจ้างเดินอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จู่ๆใบไม้ก็ไหวในขณะที่มีคนพุ่งออกมาพร้อมกับกระบี่วายุโปรยที่พร้อมที่จะแทงไปที่กลุ่มด้านล่าง ฉึบในตอนที่ทหารรับจ้างเงยหน้าขึ้นกระบี่ก็แทงเข้าไปที่หว่างคิ้วของชายคนหนึ่งแล้ว ทุกคนระวังมีคนกำลังโจมตีบางคนตอบสนองได้รวดเร็วแต่ก่อนที่เขาจะทันพูดจบประโยคกระบี่วายุโปรยก็มาถึงและแทงไปที่คอของเขาทันที ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบตระกูลเทียนซ่งล่าถอย ในจุดนี้ทหารรับจ้างที่เหลือก็หายตกใจในที่สุดและเอาอาวุธเซียนของพวกเขาออกมาเพื่อที่จะสู้ มือกระบี่ที่ถือกระบี่อยู่ก็กระโดดขึ้นไปในอากาศและหลบการโจมตีที่เข้ามาก่อนที่จะหยุดที่พื้นช้าช้าปราณกระบี่เปล่งรัศมีออกมาจากกระบี่ของเขาและปกคลุมไปที่อากาศรอบๆในไม่ช้ามันก็ปกคลุมไปที่ทหารรับจ้างด้วยเช่นกัน ในตอนที่ปราณกระบี่หายไปคนของตระกูลเทียนซ่งทั้งหมดก็ล้มลงบนพื้นพร้อมกับรูที่คอของพวกเขาเลือดเป็นสายไหลออกมาจากแผลของพวกเขาไปยังพื้นด้านล่าง เจี้ยนเฉินเก็บกระบี่ของเขาและมองไปที่คนที่อยู่ที่พื้นอย่างสงบก่อนที่จะพูดออกมาพวกเจ้าบอกข้อมูลที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์กับข้ามากเซียนผู้เชี่ยวชาญสามสิบคนและเซียนระดับสูงมากกว่าสองร้อยคนตระกูลเทียนซ่งไม่ได้อ่อนแอเลยการที่เขาส่งคนมากมายขนาดนั้นเข้ามาที่เทือกเขาสัตว์อสูรเพื่อที่จะหาข้าไม่แปลกใจเลยว่าพวกเขาคือตระกูลอันดับหนึ่งในเมืองเวท เจี้ยนเฉินเงียบไปสักพักก่อนที่หน้าของเขาจะยิ้มออกมาถ้าเจ้าไม่ปล่อยข้าไปถ้างั้นก็อย่าหาว่าข้าโหดร้ายล่ะเช่นนั้นข้าจะเล่นกับพวกเจ้าเอง ในพริบตาเดียวหลายวันก็ผ่านไปและในระหว่างวันเหล่านั้นเจี้ยนเฉินก็ไปมาในบริเวณและจัดการคนของตระกูลเทียนซ่งแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะไม่ใช่คนที่แก้แค้นแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ไม่สู้กลับหลังจากที่ถูกหาเรื่องและรังแกจากตระกูลเทียนซ่งแบบนั้นถ้าเขาไม่ทำอะไรเขาก็คงไม่เรียกตัวเองว่าเจี้ยนเฉินแล้ว คนที่เจี้ยนเฉินฆ่าไปนั้นเป็นจำนวนประมาณสองร้อยคนแล้วในระหว่างพวกนั้นมีเซียนผู้เชี่ยวชาญสิบคนและที่เหลือเป็นเซียนระดับสูงด้วยการสูญเสียมหาศาลแบบนี้แม้แต่ตระกูลเทียนซ่งก็คงยากที่จะฟื้นฟูได้เพราะพวกเขาถูกทำลายลึกไปถึงรากของพวกเขา ตระกูลเทียนซ่งรู้เรื่องนี้ดีแต่พวกเขาก็ไม่ยอมในทางกลับกันพวกเขาเอาคนมากกว่าเดิมมาจากตระกูลและให้พวกเขาค้นหารอยเท้าของเจี้ยนเฉินในเทือกเขาสัตว์อสูรเทียนซ่งหลีต้องการที่จะล้างแค้นให้ลูกชายของเขาที่ตายไปไม่ว่าเขาจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม เหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายวันนี้ได้รู้ไปถึงทุกคนในเมืองเวกตระกูลเทียนซ่งเป็นผู้มีอำนาจมามากว่าสิบปีดังนั้นชื่อเสียงของเทียนซ่งหลีจึงเป็นที่เห็นได้ชัดทหารรับจ้างที่อยู่ที่นี่และพ่อค้าทุกคนรู้ดีว่าเทียนซ่งหลีนั้นแข็งแกร่งเพียงใด ข่าวเรื่องทายาทของตระกูลเทียนซ่งเทียนซ่งคังถูกฆ่าและเรื่องที่เทียนซ่งหลีนำกลุ่มทหารรับจ้างที่ดุร้ายเข้าไปในเทือกเขาสัตว์อสูรเพื่อตามหาฆาตกรได้ทำให้เกิดความโกลาหลใหญ่ในเมืองเวกเรื่องนี้ถูกทหารรับจ้างและพ่อค้าเอาไปพูดทุกขณะอย่างไรก็ตามก็ไม่มีใครรู้ว่าคนที่กล้าฆ่าเทียนซ่งคังอย่างบ้าบิ่นนี้คือใครสิ่งเดียวที่พวกเขารู้คือนักฆ่าที่ลึกลับนี้นั้นยังหนุ่มมากและพวกเขาไม่รู้รายละเอียดอื่น ตระกูลอื่นในเมืองเวกก็สังเกตเหตุการณ์เรื่องตระกูลเทียนซ่งอยู่อย่างลับๆในตอนที่พวกเขารู้ว่าตระกูลเทียนซ่งได้รับความเสียหายเพียงใดในขณะที่อยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรแต่ละตระกูลก็เตรียมตัวที่จะเข้ายึดและแบ่งส่วนที่ตระกูลเทียนซ่งมีอยู่ ตระกูลเทียนซ่งควบคุมส่วนใหญ่ของเมืองเวกซึ่งทำให้ตระกูลอื่นทุกตระกูลอิจฉามากแต่ตระกูลนั้นกลัวอำนาจของตระกูลเทียนซ่งดังนั้นพวกเขาจึงคอยอยู่อย่างอดทนอย่างไรก็ตามในตอนนี้ตระกูลเทียนซ่งก็เจอกับอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงพลังอำนาจของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหลายตระกูลไม่ยอมปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปอีกแล้วและเริ่มที่จะยื่นมือเข้าไปในผลกำไรของตระกูลเทียนซ่ง ในเทือกเขาสัตว์อสูรมีกลุ่มทหารรับจ้างที่เป็นกังวลที่มีอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนั่งล้อมวงกันอยู่ ผู้นำตระกูลสถานการณ์ที่นี่ไม่ดีเท่าไรเจ้าหนูนั้นไม่น่าไว้ใจเหมือนปีศาจและยังมีประสบการณ์มากในการล่าในป่าพวกเราเสียเปรียบเพราะเขาได้เปรียบในภูมิประเทศและเขาก็สลัดพวกเราหลุดไปหลายครั้งไม่เพียงแค่นั้นเจ้าหนูนี่ยังแข็งแกร่งมากกลุ่มเล็กหลายกลุ่มไม่มีกำลังพอที่จะฆ่าเขาได้เลยและยังถูกฆ่าอีกแม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นจอมยุทธที่เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญแต่เขายังสามารถต่อกรได้เหมือนเดิมดังนั้นจนถึงตอนนี้ปริมาณของคนที่พวกเราพามาที่เทือกเขาสัตว์อสูรได้ลดลงไปกว่าครึ่งแล้วข้าเกรงว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปปริมาณคนที่เหลือต้องเหลือแค่เพียงนับนิ้วได้เท่านั้นแน่ชายวัยกลางคนพูดออกมาอย่างห่วงใย ถูกต้องหัวหน้าตระกูลเจ้าหนูนี่มันฉลาดแกมโกงมากถ้าพวกเรารวมกลุ่มกันมันก็จะซุ่มโจมตีในแบบที่พวกเราจะไม่ได้เห็นหน้ามันเลยและในตอนที่พวกเราแยกกันมันก็จะเก็บพวกเราทีละคนไม่เพียงเท่านั้นเจ้าหนูนี่ยังว่องไวยังกับลิงดังนั้นพวกเราจึงไม่สามารถที่จะไล่ตามเขาทันพวกเราจะทำอะไรได้ ในกลุ่มของพวกเราตอนนี้มีเพียงนายท่านเท่านั้นที่สามารถสู้กับมันได้ทหารรับจ้างอีกคนพูดออกมาด้วยความกังวลเช่นกัน หัวหน้าตระกูลในตอนนี้พวกเรากำลังเสียเปรียบมันจะดีที่สุดถ้าพวกเราถอยไปคิดหาแผนการก่อนคนที่ดูอ่อนแอพูดขึ้นมา หัวหน้าตระกูลในตอนนี้เมื่อพวกเราเสียคนไปเป็นจำนวนมากในเทือกเขาสัตว์อสูรนี้การพัฒนาของพวกเราในเมืองก็ต้องถูกหยุดพวกเราจะให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ เทียนซ่งหลีกำหมัดอย่างขัดข้องในขณะที่ใบหน้าของเขาแสดงท่าทางลังเลออกมาในใจของเขายากที่จะตัดสินใจได้ หลังจากสักพักเทียนซ่งหลีก็กัดริมฝีปากแล้วพูดออกมาไปบอกทุกคนให้ถอย ขอรับหัวหน้าตระกูลหลังจากที่ได้ยินคำสั่งทหารรับจ้างแต่ละคนก็แสดงท่าทางมีความสุขออกมาในขณะที่พวกเขาถอนหายใจโล่งในใจหลังจากที่เผชิญหน้ากับเจี้ยนเฉินในสองสามวันที่ผ่านมานี้ไม่มีใครต้องการที่จะเอาชีวิตไปทิ้งโชคยังดีที่เทียนซ่งหอลีมากับพวกเขาด้วยในสายตาของพวกเขาพวกเขากลัวมากที่จะต้องไปเจอเจี้ยนเฉินโดยที่ไม่มีเทียนซ่งหลี คนหนึ่งเก็บใบไผ่ที่หล่นลงมาก่อนที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงก่อไปเสียงหวีดหวิวดังแหลมขึ้นมาใบไผ่ก็ลอยขึ้นไปในอากาศก่อนที่จะแอร์ตกออกเสียงดังและเปลี่ยนไปเป็นหมอกควันสีแดงที่กระจายไปทุกที่ ในส่วนลึกของเทือกเขาสัตว์อสูรมีกลุ่มทหารรับจ้างที่นั่งล้อมวงกันกินอาหารอยู่ เฮ้อเมื่อไรนักฆ่าคนนี้จะถูกจับก็ไม่รู้ปริมาณคนตายของตระกูลเทียนซ่งนั้นมากมายแล้วเซียนผู้เชี่ยวชาญตายไปถึงสิบคน เขาสามารถฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญได้อย่างสบายการที่พวกเรามีความแข็งแกร่งในระดับเซียนขั้นสูงข้าไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนก่อนที่พวกเราจะกลายเป็นเป้าหมายของเขา ตราบใดที่พวกเราไม่ไปเจอกับเขาเข้าพวกเราก็ไม่เป็นไรไม่อย่างนั้นพวกเราต้องไม่รอดชีวิตกลับบ้านไปแน่นอน ทหารรับจ้างนั่งอยู่รอบๆกองไฟและพูดคุยกับตัวเองด้วยความกังวล ในตอนนี้เองเสียงโหยหวนก็ดังไปบนท้องฟ้าเมื่อได้ยินอย่างนั้นทหารรับจ้างทุกคนก็มองผ่านหมู่ไม้ขึ้นไปและเห็นดอกไม้ไฟที่แบ่งบานอยู่ในท้องฟ้าซึ่งทำให้ทหารรับจ้างบางคนร้องออกมาอย่างโล่งใจ นั่นเป็นสัญญาณถอนตัวของตระกูลเทียนซ่งหนึ่งในทหารรับจ้างร้องออกมาอย่างยินดีพวกเรากลับบ้านได้แล้วในที่สุดพวกเราทำอะไรกันอยู่ รีบกลับบ้านกับเถอะพวกเจ้าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อหรือยังไง นักฆ่านั่นมาฆ่าพวกเราได้ทุกเมื่อเหมือนผักปลา เอาละเอาละพวกเรารีบไปเร็วเข้านี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเราควรอยู่นาน ไม่มีใครมีอารมณ์ที่จะกินอาหารต่อและออกไปจากที่นั่นทันทีไม่นานหลังจากที่พวกเขาออกไปเงาหนึ่งก็ลงมาจากต้นไม้ร่างนี้สวมใส่หนังของสัตว์อสูรและเริ่มมีหนวดขึ้นที่ใบหน้าของเขา เมื่อเห็นกลุ่มทหารรับจ้างค่อยๆหายไปจากสายตาร่างนั่นก็เหยียดออกมาพวกเจ้าจะถอนตัวอย่างนั้นหรือ ได้แต่ครั้งสุดท้ายนี้ข้าหวังให้พวกเจ้าสูญเสียเลือดเนื้ออีกเป็นครั้งสุดท้ายใครก็ตามที่มาหาเรื่องข้าเจี้ยนเฉินจะไม่หนีรอดไปได้ง่ายๆหรอก